เอาเลยครับผมกลับสวัสดีวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม NayKritTH และเราอยู่กันที่ FruitBattlegrounds เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมครับแหมช่วงนี้ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับ FruitBattlegrounds บ่อยหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามีน้องๆหลายคนนะครับ inbox ทางแฟนเพจของเรามา หรือว่าลิงก์ด้านล่างเลยนะ inbox มาเฮ้ยพี่รีวิวผลนี้ไปหรือยังรีวิวผลนั้นไปหรือยังก็คือน้องๆเนี่ยใจดีนะฮะให้รหัสผมเนี่ยมายืมรีวิวมายืมเล่นนะครับผมท่านผู้ชมโอเคมา วันนี้ครับผมก็จะมานี่ฮะรีวิวผลน้ำแข็ง V2 นะครับหลังจากที่หลายเดือนผ่านมาเนี่ยผมรีวิวแมกมา V2 ไป ในตอนที่เขาเปลี่ยน patch ใหม่ก็คือแบบเป็น V1 V2 อะไรเงี้ยแมกมากับน้ำแข็ง ซึ่งตอนนี้ฮะผมเนี่ยไม่ได้รีวิวน้ำแข็งนะรีวิวแมกมาทิ้งไว้ <laughs> ไม่ได้รีวิวน้ำแข็ง ก็เลยกะว่าจะย้อนมารีวิวให้ดูหน่อยแล้วกันฮะว่า skill เขาเป็นยังไงน่าเล่นไหมแล้วก็ จะมันแค่ไหนไปเริ่มเลย
DZeed Shop ร้านขายรหัสเกมราคาถูกลดราคามากถึง 50%มีไก่ตันขายทุกรูปแบบราคาถูกถูก กล่องสุ่มเผ่า V4 งบ 49 บาทก็ยังมี และเริ่มต้นสุ่มไก่ตันเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น มีรหัส All Star ไก่ 7 ดาว เทพเงาชาย 7 ดาว รวมถึงมีตัวละครใน map โถส้วมขายอีกด้วย นอกจากนี้ยังรับกด Game Pass กดผลปีศาจ rate ที่ดีที่สุด มีบริการรับฟาร์มทุกรูปแบบในราคาที่โคตรจะถูก และเพจร้านยังชอบแอบแจกโค้ดฟรีอีกด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปเลย
เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ครับผมก็ผลน้ำแข็ง V2 ครับเราจะถือเป็นเขาเรียกว่าตรีสวนนะท่านผู้ชมครับนี่ ซึ่งผมรู้สึกว่าระยะการตีของเขาเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบกว่าการต่อยธรรมดาของผลอื่นต้องพูดนี้ก่อนนะส่วนตัวความรู้สึกนะไม่แน่ใจว่ามันไกลกว่าหรือเปล่านะแต่ก็ต้องไกลกว่าแล้วไหม โอเคส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นผลที่ skill มันไม่ค่อยเยอะนะฮะไม่งั้นเนี่ยเวลา skill เยอะผมจะรกนะผมกด skill ไหนไม่ถูกแต่ผมมองว่าเนี่ยมี5 skill อย่างเงี้ยมันกำลังพอดีนะฮะระดับ legend ถามว่าเราจำเป็นต้องมีผลแบบระดับ mythic ระดับแบบที่มันหายากมากๆมาเล่นไหมผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นฮะเราแค่มีผลที่เราชอบและฟาร์มให้ skill มันครบฟาร์มให้เวลมันเยอะให้มันเก่งก็พอผมมองอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าแต่ละผลเนี่ยใช่ว่าผล mythic มันจะดีไปซะทุกผลนะผมบอกเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคมาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเจอตัวหลุด <laughs> เจอตัวหลุด นี่ไงฟันธรรมดาก็ติดน้ำแข็งนะฮะท่านผู้ชม ผมจะฟันธรรมดาใส่เขาก่อน อันน่า สวัสดีครับพี่ มา skill แรกเลยนะครับผม skill แรกคือ การนี่เรียกน้ำแข็งครับผม แล้วก็กลับมาตีซ้ำเรียบร้อยครับเป็นไง skill แรกนะครับผมก็คือการที่เราเนี่ยเรียกน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นนะท่านผู้ชมครับซึ่งระยะก็ค่อนข้างไกลจากเก่ามากๆนะผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลานกว้างเลยดีกว่า ดู ฟึ่ม นี่ ใหญ่มากนะครับผมโคตรใหญ่ skill 2ครับก็คือการหมุนนะ คือเราเนี่ยจะหมุนเป็นน้ำแข็งซึ่งแน่นอนว่าคนที่โดนเราหมุนเนี่ยเขาก็จะติดสถานะทำอะไรไม่ได้นะครับผม skill 3ฮะ ก็คือเป็นการเรียก เขาเรียกว่าอะไรฝนน้ำแข็งลงมาซึ่งข้อได้เปรียบของอันเนี้ยก็คือนั่นแหละ stun แล้วก็ปิดท้ายด้วย damage ที่รุนแรง skill 4ครับผม เป็นการ Ice Age นั่นเองซึ่งเราต้องกดค้างนะตรงนี้แน่นอนครับเวลาเรากดค้างเนี่ยคนที่เข้ามาใกล้เราหรือว่าเพิ่งเข้ามาจะยังไงก็ตามแต่ครับถ้าเกิดอยู่ในระยะของเราเนี่ยเขาจะแข็งแล้วก็ stun ตรงนี้โอ้โหโคตรโกงแล้วก็พอไอเอ็ดมาเลยครับจะเกิดน้ำแข็งรอบข้างเราสามารถที่จะสไลด์แบบนี้ได้ด้วยเป็นไงโอ้โหอย่างตึงผมบอกเลยน้ำแข็งก็เก่งนะฮะนี่ระดับ legendary นะ เก่ง บอกเลยนะผมใช้ไปเล่นไปก็คือผมมองว่าผลน้ำแข็งเนี่ยเป็นผลที่โกงมากๆเนื่องจากว่าอะไรฮะเนื่องจากว่าเขา อะไรก็ stun อะเมื่อกี้ผมตียังติดน้ำแข็งอะก็คือมัน stun มันทำอะไรไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมครับตัว E เนี่ยจะเป็นการพุ่งแบบน้ำแข็งนะฮะซึ่งเราก็สามารถใช้ skill นี้พุ่งชนได้เช่นกัน skill ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ stun แน่นอนว่า damage ก็ยังคงเยอะอยู่แล้วก็ต่อเนื่องนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องข้างหน้า ขวามือไงขวามือตรงนี้ มีคนเกิดสวัสดีครับผมโอ้โหคนเพียบเลย สวัสดีครับ อะไรนาย นายต้องการอะไร ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ออก safe zone มาที่เรียบร้อย อุ้ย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 เจ็บนะ อุ้ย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  อุ้ยผลความมืดแม่งโกงด้วยซะดิแม่งโกงด้วยซะดิคืออะไร ผลความมืดมันโกงอะดิ ไอเอ็ดละ อย่างนี้โดนผมละอย่างนี้โดนผมเล่นละ อย่างนี้โดนผมละนี่ damage รัวๆเห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยครับผมโดนนั่นเองไปดีครับ ตีตีเฮ้ยโอ้โหลูฟี่เข้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆแม่ spin right round ไปหนึ่งที spin right round ครับผมโดนไหมฮะโดนครับผมโดนใครไม่รู้ โอ้ยอุ้ยสายฟ้าเหรอโอเคโอเคโอเค เรียกโอเคผมโดน ไหม ไม่โดนฮะปล่อยเลยแล้วกัน เรียกน้ำแข็งตายหนึ่งครับผม โอ้ยโดนลูฟี่เล่นแล้ว อุ้ยน้ำแข็งเขาไปไหนอะ น้ำแข็งเขาบินหนี บินไปข้างบน ไอ้ลูฟี่นี่จริงๆนะ อุ้ยแรกๆกันไปครับผม สายฟ้าเข้าไปชาร์จแต่ข้างบนนะฮะท่านผู้ชม เรียกน้ำแข็งมาไหนจะหลอยกันเหรอ นี่ triple kill โอ้ย เจ็บนะนาย มันเจ็บนะ แช่แข็งไปดิ เฮ้ยเขาหนีทัน โอเคหนีทันปล่อยก่อนนะฮะหนีทันปล่อยก่อนไม่ได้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  โอ้ย โดนเลย โดนเลยโอ้โห ล่วงแน่นอนนะเรียบร้อยครับ <laughs> ค่าหัวเหลือหายไป400 บาทนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยผมลืมไปเดี๋ยวต้องดูค่าหัวด้วยว่าเราค่าหัวเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ผมค่าหัวอยู่ที่ 3,000 นะฮะ 3,000 ถ้วนว่างี้ดีกว่าเอาสวัสดีคนเดินมาแล้วนายอ่ะเอาแมกมาเหรอ นายคือแมกมาแมกมาเจอน้ำแข็งไหม แมกมาเจอน้ำแข็งไหมนี่ไง ฮึดจึ๊บ เรียบร้อยครับผมแล้วก็สปินไวราไปหนึ่งที ไม่ต้องเล่นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมถ้าเกิดเรา skill โดนเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้เล่นเลยนะ <laughs> ผมบอกแล้วว่ามีหัวร้อนอ่ะนะครับผมท่านผู้ชม ไปที่อื่นดีกว่าเรา skill E ไปแบบนี้เลยนะครับผมรวดเร็วทันใจฉับไววูฮู เข้าท่อมาริโอก่อนเดี๋ยวรอ in combat หมดแล้วก็เข้าท่อมาริโอเลยฮะ เหมือนมีคนเพิ่งเกิดตรงนี้ฮะเข้าท่อมาแล้วด้วยไหมเขาจะเข้าท่อเขาเข้าท่อมาแล้วแสดงว่าอยู่ตรงนี้เฮ้ยลงล่างมาแล้วแต่ผมอยากเจอไอ้ลูฟี่อีกว่ะมันต้องแก้แค้นซะหน่อยละไอ้นี่ผลความมืดนะผู้ชม สไลด์ไปเลย <laughs> สไลด์ไปเลย เฮ้ยนายรอด้วยดิโอ้โหไม่รอเลยอะเหรอ นี่ไงสตาร์ทไปดิครับ โดนรัวๆครับผมท่านผู้ชมแล้วปิดท้ายด้วยน้ำแข็งก้อนใหญ่ปึ้ง สวยครับผม กัดทื่อเท้าโดนด้วย stun นะครับผมนี้ สปินไวราไปดิโดนอีกโอ้โห combo รัวๆ พี่บอกเลยน้อง ไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่ต้องเล่น อุ้ยดูดจุ๊บๆโดนดูดจุ๊บๆโอ้โห โดนดูดจุ๊บๆครับท่านผู้ชม โอ้โหอุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ไอเอ็ดก่อนโอเค ระหว่างไอเอ็ดเราจะไม่โดน damage นะ หรือเปล่านี่ไง แข็งมาดิครับ โอ้ย โอ้ยไม่ได้ตีเลย เขาเรียกขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่ไง ตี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  น้ำแข็ง สวยฮะล่วง ปึ้ง สวย ตอนนี้ค่าหัวเราเพิ่มมา200นะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ยใครเขาบอกว่าเฮ้ยมังกรเหรอเฮ้ย ขอเล่นด้วยได้ไหมพี่ เฮ้ยไอ้ลูฟี่แหม มึงนี่เล่นทุกสถานการณ์สปินไวรามาแรงมาแก้แค้นพี่มาเด็กขี้แค้นไอ้น้อง พี่มาเด็กขี้แค้นนี่ไงลูฟี่อยู่นี่ลูฟี่นี่โอ้โหมี2ตัวเลยเว้ยตัวไหนวะเนี่ยชิบหาย โดนแข็งไปก่อนไม่โดน ระวังโดนไอเอ็ดนะหนุ่มๆ ไอเอ็ดนะหนุ่มๆมีใครโดนไอเอ็ดกันไหมเนี่ย มีไหมสักคน ไม่มีเลย <laughs> มีไหมเนี่ยอ๋อมีอยู่คนนึงตรงนี้ใครก็ไม่รู้ฮะเดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย สวัสดีครับ เดอเอ็ดนะครับ ผลรูมอุ้ยผลรูมเหรอ เฮ้ย บ้ากะ เอาหนีเฉยผลรูม <laughs> ผมไปละผมออกรูมก่อน ไปหาเจ้าลูฟี่ดีกว่า อยู่นี่ไงสวัสดีเพื่อน ผมมันเด็กขี้แค้นซะด้วยดิประเด็นน่ะ คนไหนลูฟี่มันมีสองคนคนไหนมาฆ่าผมมะเนี่ย แข็งครับผม อุ้ยเชี่ยเอ้ยนัวจังวะ นัวเนียมาก อุ้ยนัวเนียมาก อุ้ยโอเปะนี่มันจะเอาผมมะเนี่ยได้ดิ ได้ดิเพื่อน นายจะเอาเราก็ได้ดิ เฮียแม่งเอาจริง ไม่รู้ไอเอไปก่อนแล้ว ไอเอไปก่อนแล้วจ้า เฮ้ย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 กูว่ามันไม่ใช่ลูฟี่ธรรมดาละเพื่อนกูว่าแม่งระดับนี้กะ เดี๋ยวตีกัน <laughs> ตีนี่ก่อนเลย อุ้ย อุ้ยโอ้โห ไม่ไหวว่ะ <laughs> คือมันค่อนข้างนัวเนียท่านผู้ชมครับผมบอกเลยนะว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันนัวเนียไม่ค่อยเก่งนะผมมองว่านะมันแบบ1-1อ่ะผมว่ามัน easy เลยแต่ถ้าโดนลุมหรือว่าเป็นนัวเขาเนี่ยยากนะฮะสู้ยาก เพราะว่าเราต้องโฟกัสไงไม่รู้แล้วครับผมจะแก้แค้นอย่างเดียวผมบอกคำเดียวผมจะแก้แค้นไอ้ลูฟี่ทุกตัว นี่ อุ้ยโอ้โหมันมาเกิดอะไรตรงนี้วะกำลังจะกด skill เลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่อุ้ย อุ้ย เชื่ออุ้ย เฮ้ย ไอซ์เอด ไอ้ลูฟี่ตัวนี้โดนผมแน่ผมบอกเลยห้าหรอ ห้าหรอนายอะนายห้าหรอ อุ้ยไอ้ลูมนี่แม่งแบบ จริงๆเลย ไอ้ลูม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 นี่มันจริงๆเลย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยมันลุมผมปะวะ คือแม่งเหมือนลุมผมเลยอะท่านผู้ชมครับ <laughs> โคตรนัวเนียผมไม่รู้ว่าผมจะสู้กับใครเนี่ยตอนเนี้ยผมจะเอาไอ้ลูฟี่แต่ไอ้ลูมมันก็เข้ามาเสือกเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยเขาบอกกันอยู่ว่ะ งั้นเราขอเล่นด้วยขนนะขอเล่นด้วยขนได้ไหม ไอ้ลูมโดนไอเอ็ดผมแน่บอกเลยเติงๆไอ้น้อง ล่วงครับผมอุ้ยค่าหัวได้มา1,600อ่ะ ท่านผู้ชม พุ่งหนีแล้วเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครเขาโดดมา ใครเขาต่อคือ ไปแล้วใครไปอยู่มึงเอาไปอยู่แล้วเว้ย ด้านหน้าก็ยังคงโนเนียกันอยู่กันท่านผู้ชมครับโนเนียตุ้ยหลิว <laughs> ตุ้ยหลิวขอลัดเรารอจังหวะลัดไอ้ลูฟี่นี่ไง โดนครับผม stun ให้แล้วเพื่อน ผมว่าผลน้ำแข็งเนี่ยถ้าเล่นเป็นตี้นี่ถือว่าดีมากนะ stun ให้เพื่อนดีมากเลยท่านผู้ชม โอ๊ย แม่งหมุนกูเป็นลูกคางเลย โอ๊ย ขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษผมขอโทษโอ้โหแม่งโคตรแรง เฮ้ย นางไม่มันแรงจังวะโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะฮะเรียกได้ว่าเล่นมันเล่นง่ายเล่นสนุกมากๆนะครับผมเห็นไหมครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นผลตึงๆนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น mythic แล้วก็สามารถ enjoy กับเกมแล้วก็สนุกได้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เล่นมันมากเลยก็ค่าหัวตอนนี้เป็น 9,000 นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าผมก็จะมารีวิวผลอื่นๆอีกนะฮะสำหรับใครที่มีคอมเมนต์ความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกล่าวกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ